งวดงวดว่างใดนั่น ถ้าพิจารณาเนี่ยถ้าเราพิจารณาปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยมันเข้าฮอดหกตัวบ่เดะ เอาแบบ สิบ สี่งวดได้
สิบสี่งวด
เข้าสี่หนึ่งเจ็ดก็มา
โอ้
ไล่มาเลยแม่นเป๊ะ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 เลย
สามตัวมาตลอดเลย
กะบางเทื่อกะ
เป็นเป็นต้น
บางเทื่อบ่เข้าสามตัวแต่สามารถเข้าสองตัวบนล่างจั่งซี้ก็มี
โอ้
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางของ พระธุดงค์นะครับพระธุดงค์มาจำพรรษาอยู่ที่วัดปู่ศรีธาตุเราหรือว่า ปู่วัดป่าช้าเรานะฮะครับแอดแอดมินก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับปู่ได้โทรเรียกนะครับ ได้โทรเรียกบอกว่ามีพระธุดงค์มาจำวัดอยู่ที่นี่นะครับให้เลขแนวทางแม่นมากนะครับเนาะ ครับตั้งแต่มาอยู่วัดเนี่ยเข้ามาแล้วสามงวดก่อนที่จะมาอยู่วัดอีกเป็นสิบสี่งวดนะฮะเอาเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังแนวทางจาก หลวงพี่หรือว่าพระธุดงค์ที่มาจำวัดอยู่ที่นี่ดีกว่านะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนจะหยิบลอตเตอรี่ก็ต้องพิจารณาดูนะครับว่า พ่อแม่พี่น้องชอบแนวทางตัวไหนนะครับเนาะโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทาง ของพระธุดงค์นะครับ
สการค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะมื้อนี้ก็ฮู้ยินข่าวว่าพระมาบวชใหม่ให้เลขเข้าสามงวดติดแล้วบ่ค่ะปู่
อืม พระเดินธุดงค์อ่าพระธุดงค์คนเดินธุดงค์มาไปบวชที่อื่นแต่เดิน
โอ้พระธุดงค์มา
โอ้
ธุดงค์มา
โอ
อ๋อ
้
โอ
อ่า
้
มาจากที่อื่น
มาจากที่อื่น
ครับ
อ่ามาไกลอยู่แต่ว่าเขาก็เดินธุดงค์มาอยากมาอยู่ด้วย
โอ
ครั้บ
เออ
ครับผมอืม
โอ
มาแล้วก็มาเห็นสถานที่อยากจะ
้
อืม
ช่วยสร้างช่วยแปลง
โอ
เขาเลยว่าโอ้ยดีนะอยู่ด้วยกันนี่แหละ
้ ครับผม
มันไม่มันไม่ใช่ของใครไปหรอก
ครับ
อืมเราก็สร้างด้วยกัน แกก็พูดพูดให้ฟังเนาะ
อืม ครับผม
ที่ผ่านๆมาเนี่ยมันก็เข้ามาตลอด
ครับผม
เออแล้วก็ของผมเนี่ยมันเป็นหวยสูตรของผมแล้วก็มีหวยนิมิตเข้ามาด้วย ก็เลยโอ้ดีนะดีใจเห็นเนาะ
อ๋อ ครับ
ครับ
ทุกวันนี้มันก็ มันก็อาศัยของพวกนี้อยู่แล้ว
ครับเป็นขวัญ
แม่น
อ่าเป็นขวัญกำลังใจคือไม่ให้ไปอะไรนะต้องพิจารณาญาณด้วย
กำลังใจครับปู่ ครับ
เนาะ
ครับผม
ของของพวกนี้มันก็ไม่แน่นอนเนาะ
อืม
เออ
ค่ะมี
เจ็ด
ก็เลยมาอยู่นี่
ข่าวมี แต่
อืม
เจ็ด
ว่าเพิ่นให้มาแม่นสามงวดแล้ว
ก็เลยมาอยู่ด้วยกัน โอ้สามงวดติดแล้ว
ตั้งแต่มาอยู่นี่
เออ เออตั้งแต่มาอยู่นี่
โอ
อ่า
ว้าตัวเฮาคือหู
้
แล้ว
สาถึงขนาด
เออ
พวกผมไปอยู่ไหนมาครับ
ปู่ เอาปู่เพิ่งโทรบอกเนาะ
ก็เบอร์โทร
อืม
ติดต่อไม่ได้
เบอร์โทรติดต่อไม่ได้
โอ
เออ
โอ้
้
เบอร์โทรติดต่อไม่ได้เพราะว่า
แม่นอยู่ค่ะ
ไอ้ เครื่องสื่อเครื่องสื่อสารปู่ก็รุ่นพระเจ้าเหา
โทรศัพท์
โอ้
โอ้ของปู่โทรศัพท์ปู่เสีย
ฟังแล้วโอ้
โอ้ตอนนั้นอ๋อ
อ่า ถ้าถ้าถ้ามันร้อนมากๆก็เอาเข้าตู้เย็นไว้
อ่า
แล้วค่อยเอาออกมา
ครับ
ปู่คือว่าปู่มีเบอร์โทรไหมค่ะ
เมื่อ เอาเบอร์โทรไปขอก่อน
เออ
เพิ่น
โอ้ครับผม
ของปู่ไหม
ไม่อันเก่านี่แหละ
อืม
บอกเบอร์ใดของปู่ค่ะเพราะ เอฟ ซี เพิ่นอยากทำบุญนำก็มี
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้า
ศูนย์เก้าสี่สามเบอร์เดิมคนเดิม
คนเดิมเบอร์เดิม
มา
ออกไปแล้วตัวเก้าสี่นี่
ปู่ ปู่ธุดงค์
ฮะ เอา
เอ้ย
ฮะอันอันคนละเฮดคนละเฮด
อืมคนละ
อืม
ครับคนละเฮด
เซต ครับผม
อันนี้เขาถามความเป็นไปก่อนอ่า
อันนี้
อืม
อันนี้ปู่
แอม
วัดป่าช้า
ภาษา
ปู่ศรีธาตุเราดีๆ
อืม
โพธิธาตุนี่แหละ
นี่เอง
แต่ว่ามีพระมาอยู่น้ำไม้ค่ะ
ครับพระธุดงค์มาบวชด้วย
เมื่อนี้
เพิ่นธุดงค์
ค่ะ
มามาจำมาจำพรรษา
มาธุดงค์มาอ่าเดินธุดงค์มาทางไกลแล้วมาจากพรรษาอยู่นี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
ญาติโยมก็สิถือกหลายเนาะค่ะเนาะ
เนี่ย อันนี้เขาขออุบไว้ก่อนจะมาอีกรูปหนึ่ง
โอ้
โอ้ยจะ
เด็ดกว่านี้อีก
โอ้โธ
จะมาอีก
โอ้มีเด็ดกว่านี้อีก
นะฮะ เด็กคนนี้
อันนี้มันหยัง
ให้หวยแม่น
จะมาอีก
เบอร์โทรปูเอาเบอร์
นี่อ๋อ
บอกบอกเบอร์โทรปู่
ค่ะเบอร์โทรเพิ่นติดต่อบ่ได้ค่ะ
ครับเจ้าอาวาสเลยนะเนี่ย
ครับ
ค่ะเพิ่น
บ่เข้าบนก็เข้าล่าง
อืม
อืม
เข้ามาแล้วห้างวดติด
แม่นหางวดติด
หางวดนี้บ่เคยพลาดเลย
บ่เข้าบนก็เข้าล่างแม่น
ส่วนหลายเป็นสามตัวสองตัวข้างล่างทั้งล่างทั้งบนครับ
ถ้าซาส่วนมากนี่มันจะขึ้นบน
ขึ้นบนอ๋อ
ถ้าขึ้นบนมาปั๊บนี่
ครับ
อ่ากราบกราบนมัสการปู่ยังคะ
มันสิเข้าสามตัวปั๊บโลดถ้ามันเข้ามามันสิเข้าสามตัวปั๊บเลย
ครับอืมครับโอ้ครับ
เพียงแค่ว่าเราเราเราสิตัดเอาสองตัวเราสิเอาสามตัว
โอ้
ครับ
ค่ะ
อืม
เข้ามาตลอด
อืม
แม่นเข้าตลอด ก็เลยพิจารณาต่างๆว่าเออก็ควรก็ว่าอยากเอ่ออยากสร้างเนาะก็เลยอ่า
ครับผม โอ้อยากเอ่อเพิ่นอยาก
อยากอยากสร้าง
แม่นอยากสร้างอยากช่วยสร้างของ
สร้างตัวนี้สร้าง อ่าสร้าง
พระอาจารย์เพิ่น
ศาลาตัวนี้ครับอืมครับ
อืม ครับผม
ค่ะเอาบาดนี้
อืม ก็บ่ได้อิหยังดอกก็เพียงว่าอยากสร้างให้ไปศาลาช่วยเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ ครับผม
ครับ
ให้มันเสร็จให้มันแล้ว
อืม
งวดที่แล้วเขาบนล่างเนาะค่ะ
เข้าเข้าเข้าบนล่างเข้า
ครับผม
ค่ะเพิ่นอยากให้ศาลาแล้ว
ครับอาจารย์ก็อยากให้ศาลาแล้วนะครับเนาะ
เพิ่งเพิ่งมาบวชมาใหม่เนาะค่ะเนาะ
กำแพงก็ยังไม่มี
แม่น
อ่าทุ
ค่ะ
แม่นจ้ะแม่น
ธุดงค์ใหม่ธุดงค์มา
ครับ
แม่นของคุณโยม
อืม
งวดนี้ต่องวดให้เลยนะครับ
ครับต่องวดให้เลย
เป็นเลขสูตรคำนวณ
เป็นเลขสูตรคำนวณนะครับผม
เพราะตัวนี้ก็สำเร็จมาแล้วเนาะก็
ครับ
ค่ะ
เลยอยากเอามาเป็นแนวทาง
อืม อ๋อ
ให้
ครับผม
ครับผม
ญาติโยมที่ได้เบิ่งได้ชมให้พิจารณาเอา
ครับ
อ่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้มีสติ
อืม
ในการพิจารณา
ครับ
ครับผม
อ่า
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เป็นแนวทางนะครับ
เป็นแนวทาง
อืม
เอาสิคุณโยมจั่งซี้คุณโยมบอกได้บ่
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
บอกเนาะอ่าคุณโยมบอกเลย
โอ้เฮ็ดสูตรมาแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นสำเร็จแล้วเอา
อืม
อ๋อ
อ๋อแถวใดค่ะ
เอาสี่ศูนย์ห้าล่างกับเขาบ่คือเก่า
อืม ครับ อืมทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
อืมแตกข้างบนทั้งล่างมาตลอดเลย
พาด แตกทั้งบนทั้งล่างตลอด
สามงวดติดๆอืม
เจอเจอของแท้ซะแล้วเรา
เจอเอ่อเจอของจริงของแท้
โอ
อืม
้
ฝันแหน่บ่ค่ะมาอยู่นี่
กะเฮาได้มาตัวนี้มาปั๊บแม่น
ครับ
ครับ
บ่เฮาก็อ่าก็สิก็สิพู้นล่ะยับไปเรื่อยๆจนก่อนเลขสิออกมาจักสี่ห้ามื้อมันสิเกิดนิมิตขึ้นมามัน
ครับ
โอ้
สิประกอบกันบ่
โอ้ครับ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 เอาเลขความฝันมาประกอบใส่อีกทีหนึ่ง
แม่น
ครับ
อืมเดี๋ยวกำลังลอกอยู่นะครับผมมันตัวเล็กเนาะ
ครับ ครับตัวเล็กจะได้ตัวใหญ่ๆ
ครับ
เอฟ ซี จะได้เห็นใจเย็นนะครับนะ
วังวังหัน งวดงวดวั่งใดนั่นถ้าพิจารณานี่ถ้าเราพิจารณาปั๊บปั๊บปั๊บนี่มันเข้าฮอดหกตัวบ่เดะ
เขาหกตัว
อืมรางวัลที่หนึ่งเลยเหรอครับ
ปาดตัว
แม่น ก็ถือว่าคันว่าบ่ว่าเวอร์เนาะ
ครับผม
ครับ
อ่าก็บ่เกิน
อืมอืม
โอ้
โอ้เขาหอดหกตัวครับสี่ครับ
มีเลขดับพร้อมบ่ค่ะปู่
โห
ฮะ
อาจารย์มีมีเลขดับพร้อม
แม่นดับคือดับดับแบบอยู่เลยเดะ
ดับบ่เคยมาเลย
ดับแบบอยู่เลย
บ่เกิดดับอยู่เลยเฉพาะบนเด้อ
อื ม
เฉพาะบนอย่างเดียว
เฉพาะบน
บน
น่ะเห็นบ่
อืม
มันมีเห็นบ่น่ะของอันนี้ดับ
ครับ
อืม
ดับบนเห็นบ่
ค่ะ
ครับ
ตัวตัวนี้
ดับ
มันบ่มันบ่มาเลยเห็นบ่นะคือกันตัวนี้
ค่ะ อืม
ครับ
อ่าดับบนหลักสิบ
ครับ
ครับ
อ่าแต่พอหลักสิบกับหลักหน่วยสิบ่มาเลย
โอ้
ถ้าหลักร้อยมาได้สิบกับหน่วยนี่บ่มา
ครับ
เอาอยู่
ฮาแตกสามตัวล่างเอ้ยสามตัวบนสองตัวล่าง
สามตัวบนสสองตัวล่างอีกนะ
สามงวดติด
เออ
สามตัวล่าง
ปาโจ
แต่ที่มันผ่านมาก็บ่บ่นับเนาะมันก็อยู่ก็นั่นอยู่ดอก
ครับ ถ้าแบบไม่นับเลยนี่
เอาแบบสิบสี่งวดได้
สิบสี่งวดโอ
โอ้้
อืมบาดนี้มีตรงเลขเบิกทรัพย์ฝันอยู่เมื่อคืนตัวหนึ่ง
โห
ว่าสิเซาซื้อมันคือสิได้ซื้ออีกน้อบัดนี้
แต่สุทั้งเบิดทั้งมวลก็มันสามารถขึ้นลงได้เนาะบน
ครับผมครับ
ครับ
ล่างได้อ่าให้พิจารณาเอา
อืม
แต่ที่รู้ๆผมเห็นมีรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับปู่ใช่ไหมอาจารย์
ประมาณนั้น
อ่ามีเลขหกตัวเลยอ่า
ก็ให้เป็นแนวทางแม่น ให้หาเบิ่งให้หาเบิ่งกัน
รางวัลที่หนึ่งก็มีนะครับ
อืม
อ่าลองเบิ่งหาเบิ่งกัน
เฮาเด็กอันลอตเตอรี่มาเฮาฝากไปซื้อไปก่อนเลย
อ่ามีหกตัวเลย
อืม
เพราะว่าอาตมาก็ว่าสินี่แหละถ้าเบิ่งคือกันถ้าหาตัวนี้คือกัน
ครับ
ครับ
อืม
เป็นเลขสูตรคำนวณนะครับเนาะ
แม่น
อืม
สองตัวสามตัว
อ่า เอฟ ซี อดใจรอนะครับเด้อกำลังลอกอยู่ครับ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับลอกอยู่นะฮะ
ตั้งแต่แปดศูนย์เจ็ดก็เข้าสี่หนึ่งเจ็ดก็มา
โอ้
ไล่มาเลยแม่นเป๊ะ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 เลย
สามตัวมาตลอดเลย
กะบางเทื่อกะ
เป็นเป็นต้น
บางเทื่อบ่เข้าสามตัวแต่สามารถเข้าสองตัวบนล่างจั่งซี้ก็มี
โอ
อ้ืม
ครับครับครับแต่ว่าส่วนหลายสิเข้าสามตัวมา
ก็เข้าเข้าสามตัวเข้า
ครับผม
เข้าหลายอยู่สามตัวถึงเข้าหลายอยู่
อืม
คืออาจารย์ก็อยากจะสร้างนะครับเนาะที่วัดนี้นะ
อ่าคือว่าเอ่อที่ว่าศาลานี่ก็ยังบ่ทันแล้วเสร็จเนาะ
แม่นจ้ะแม่น
ครับ
ก็ได้อยากอ่าขอขอภูมิเจ้าที่ทางบ่คือจั่งใดอาจารย์
อ่ามันก็ตั้งขอปู่ขอย่าเพิ่นนำบัดใดเพิ่นดลบันดาลช่วยให้สำเร็จ
ครับผมอืมครับ
ครับ
ลุล่วงไปด้วยดี
ครับอืม
เพราะว่าอยู่นี่ก็มีไอ้ปู่ย่าเพิ่นเนาะเพิ่นก็เป็น
ครับผม
ภูมิเทวดาคือกัน
แม่นแม่นครับผม
อยู่นี่
ครับผม
เพิ่นเป็นภูมิเทวดาอืมนี่คือนี่เนาะตัวนี้แล้ว
อืม
ค่ะ
ตัวตัวหลังนี่เห็นบ่
ครับ
เราสามารถเอาตัวหน้านี่ไปใส่ตัวนั่นก็ได้นั่นน่ะอันซุม
อืม
รางวัลที่หนึ่งเนี่ยแหละครับ
แม่นเราเรายกตัวที่ขึ้นนั้นขึ้นมาใส่ได้
อืม
ปัญหานะ
อืม
อ่า
ครับ
หลักร้อยเห็นหลักร้อยไหม
ครับ
หลักร้อย
สามหนึ่งนี่บ่ครับ
แม่น
ค่ะ มาได้บนล่าง
มาได้บนล่าง
อืม
มาได้บนล่างแต่ว่านี่อาจอาจจะเป็นล่างนำก็นั่นแต่ตัวนี้
อืม
โอ้รางวัลที่หนึ่งตัวนี้ห้าสี่ห้าสี่ศูนย์สาม
อ่าให้ลองเบิ่งให้ลองหาเบิ่ง
โอ้ให้ลองหาเบิ่งนะครับเนาะ
ครับ
ลองหาเบิ่ง
อืม
อืม
ตัวเน้นนะครับผมสามหนึ่งนี่อาจจะมาล่างเหรอครับ
แม่นอาจสิมาล่างก็ได้แต่ตัวนี้มันก็นั่นเนาะกับกับมันก็อาจจะมาคือกันตัวนี้แต่ว่าแฮ่งบ่
ครับผม
ครับ
ปานใดแต่ว่าเอาเอาเนื้อก่อนล่ะเอาเนื้อๆเอาเนื้อๆแต่มันสิมีตัวกัน
ครับ
มีส่ำนี้ล่ะตัวกันมัน
กันก็มีสี่ศูนย์หกศูนย์หกหนึ่ง
อ่า แต่เห็นบ่มันมันมันสิมีศูนย์หนึ่งแต่ศูนย์หนึ่งนี่
ครับรางวัลที่หนึ่งใครสนใจรางวัลที่หนึ่ง
พอดีได้แล้วก็พอดีได้แล้วก็นิมิตฝันดีอยู่ได้แล้วนิมิตฝันดีเลย
เอ้านิมิตแล้วเหรอครับ
แม่นนี่
นินิมิตแบบไหนครับอาจารย์ครับ
คือยังมีโยมผู้ชายนี่แหละมาถามมาถามนี่ล่ะคือคักแท้อาจารย์ว่าซั่น
ครับ
อืม
ว่าไงงวดว่าหั้นมันน่ะมันเข้าบนล่างเนาะ
ครับ
อ่าคือคักแท้อาจารย์ว่าซั่นได้แล้วบ่ว่าซั่นงวดนี้ได้แล้วบ่ว่าซั่น
ค่ะ โอ้ มาถามว่างวดนี้ได้แล้วบ่
แม่นแม่นจ้ะแม่นนั่นล่ะ
โอ้
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายเป็นโยมผู้ชาย
ฝันบ่ค่ะ
นิมิตฝัน
อ
นิมิตฝัน
นิมิตื
ม
อืมในนิมิตเพิ่น
ฝัน มาถามคือคักแท้ว่าหั้นว่าซั่นงวดว่าหั้นคือคักแท้งวดนี้ได้แล้วบ่ว่าซั่น
อืม
อืมพอดีอาตมาเลยว่าอ่า ยังบอกว่ายัง
ครับ
แต่ว่าที่จริงก็ได้แล้วแต่บอกเขาว่ายัง
ครับผม
ประมาณนั้นนะอืมก็เลยว่าถ้าถ้าพู้นแล้วถ้าเลาะมื้อเลขใกล้หวยออก
ครับ
เดี๋ยวจั่งสิบอกบอกเขาว่าจั่งซี้
อื
อืม
มเอาผู้ใดมาถามเนาะบาดบ่แม่น
ก็บ่เคยเห็นหน้าดอกบ่เคยเห็นหน้า
บ่แม่นผี
บ่รู้คือกันบ่เคยเห็นหน้า
เอ่ออันที่มาถามนี่เป็นเป็นโยมผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายมาถาม
เป็นเป็นคนรุ่นรุ่นรุ่นเฮานี่บ่คือว่าเป็นมาจาก
อ่า
ภูมิ
ก็เป็นคือจั่งเราคนเรานี่ล่ะ
โอ้แต่เพิ่นแต่งตัวแบบใดครับ
ก็ใส่เสื้อแขนสั้นโสร่งขาสั้นธรรมดา
อ๋อใส่เสื้อชุดของเราแบบธรรมดา
แต่เป็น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 สีเป็นสีมอมๆจักหน่อย
โอ้สิม่อมๆสิโอ้ม่อมๆ <chuckles> เออครับเนาะอ่าเอฟ
เป็นสีมอมๆจักหน่อย
ซี ครับ ครับอืม
ก็เลย
สามตัวเน้นตัวใดว่าซั่น
ก็เลยว่า
เอฟ ซี ว่าค่ะอาจารย์
สามตัวนี่
สามตัว
ตัวนี้เนาะ
สี่ศูนย์สาม
อืมตัวนี้ล่ะ
ส่วนมากจะเข้าสามตัวได้บ่ค่ะอาจารย์
อืม
เข้าเข้าเข้า
เออส่วนมากสิเข้าสามตัวเลย
อืม
ส่วนมากเข้าสามตัวเลยว่าซั่น
อืมครับเอฟ ซีครับ เอา
เข้าสามตัวแต่ส่วน
เอาละ
งวดสี่ศูนย์ห้าก็เข้าบ่ค่ะ
แต่ เข้าเข้าแต่ส่วนมากนี่นี่
ป๊าด
นี่ส่วนมากคือเข้าสามตัวปั๊บเราก็อย่าชะล่าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เบิด
แม่นครับแม่นครับ
ครับ
อ่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เบิดเราก็เราพยายามจั่งใดก็ให้สองตัวนี้มั่นมั่น
อืม
ให้สองโอ้ให้ให้ให้ยึดมั่นสองตัวก่อน
ศูนย์ศูนย์สาม
แม่น
เออครับผม
ให้มันมั่นสองตัว
อืม
แล้วมันสิสบายใจ
ครับ
ครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทางช่องได้มาเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นก็เพิ่งมาอยู่อะค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพระธุดงค์นะครับ ที่มาจำวัดอยู่ที่วัดป่าช้านะครับเนาะครับ หรือว่าปู่ศรีธาตุเรานะครับ เข้ามาแล้วทั้งหมดเนี่ยสิบสี่งวดนะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะแบบที่เน้นๆเลยสิบสี่งวดนะฮะก็เลยตั้งแต่มาจำวัดอยู่ที่นี่มาอยู่ที่นี่ก็คือเข้ามาแล้วสามงวดนะครับ หลังจากนั้นก็คือสิบสี่งวดนะครับพ่อแม่พี่น้องลองพิจารณาดูนะฮะนะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ